สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียรงวดวันที่1เมษายน 10 เลขขายดีงวดวันที่1เมษายน 69 29 54 19 68 75 18 56 11 85 แม่จำเนียรเทียบชนกับแม่ทำเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้ง3เจ้าอยู่4ชุดคือ 69 29 54 19 ชนกัน2เจ้า 68 แม่จำเนียรชนกับโอเคลอตเตอรี่ 56 85 แม่จำเนียรชนกับแม่ทำเนียร ชุดตัวเลขของแม่จำเนียรที่ไม่ชนกับเจ้าใดเลย 75 18 11 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ